ซึ่งตัวของบิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เจ้าของฉายาแมวเก้าชีวิต ที่ชีวิตนั้นได้พลิกผัน จากจุดสูงสุดสู่สามัญชน และได้ตกอยู่ในสถานะของผู้ที่ถูกกล่าวหา ปมการเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ และการกระทำความผิดวินัยร้ายแรงในฐานะของเจ้าพนักงานตำรวจโดยเส้นทางคดีนี้ได้เริ่มต้นขึ้นจากการสืบสวนของเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ ที่สน.เตาปูน โดยมีผู้ร่วมต้องหาทั้งหมด ยี่สิบสอง คน จนพบเส้นทางการเงินที่ได้มีการเชื่อมโยงถึงข้าราชการตำรวจอีกหลายนาย รวมไปถึงตัวของบิ๊กโจ๊กเอง และเรื่องนี้ก็ได้นำไปสู่การออกหมายจับในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจากข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่น และสมคบกันฟอกเงิน แต่ล่าสุดนี้ตัวของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นได้ทำการยื่นเรื่องในการร้องเรียนถึงประธานศาลปกครองสูงสุด ซึ่งเพื่อขอให้ตรวจสอบของตุลาการเจ้าของสำนวน จากคดีการสั่งให้ออกจากราชการของบิ๊กโจ๊ก ในฐานการปฏิบัติหน้าที่ไม่เป็นกลางจากกรณีของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และได้มีการยื่นฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุด จากกรณีในคำสั่งให้ออกจากราชการโดยมิชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งเรื่องนี้ก็นับได้ว่าเป็นการออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งของบิ๊กโจ๊กในครั้งนี้ โดยการยื่นร้องเรียนและขอให้ประธานของศาลปกครองสูงสุด ตรวจสอบและดำเนินการทางวินัยกับตุลาการเจ้าของสำนวน เนื่องจากพบว่ามีพฤติกรรมที่ไม่เป็นกลาง ไม่ซื่อสัตย์สุจริต ฝ่าฝืนหลักของจริยธรรมของตุลาการศาลปกครองอย่างร้ายแรง